สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่คุณรตีอยากแนะนำเมื่อเราไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ก็คือการไปแช่น้ำพุร้อน ที่บ่อน้ำพุร้อนหินดาดอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี แต่ก่อนที่จะไปแช่น้ำพุร้อนที่บ่อน้ำพุร้อนหินดาดนี้ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่า บ่อน้ำพุร้อนหินดาดเขามีเรื่องราวมีประวัติความเป็นมายังไง เขาตั้งอยู่ที่ไหนเดินทางไปยังไง และขั้นตอนหรือวิธีการที่เราไปแช่น้ำพุร้อนเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง เดี๋ยวตามคุณรตีไปฟังเลยค่ะ บ่อน้ำพุร้อนหินดาดหรือชื่อเดิมเรียกว่าบ่อน้ำพุร้อนกุยมั่ง ตั้งอยู่ที่บ้านกุยมั่ง ตำบลหินดาด อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมมาแช่ตัวเพื่อความผ่อนคลาย บ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้เป็นน้ำแร่บริสุทธิ์ที่ถูกพบโดยทหารชาวญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ และด้วยความที่เป็นน้ำแร่บริสุทธิ์ที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินแห่งนี้ จึงเชื่อว่าเมื่อลงไปแช่แล้วจะสามารถรักษาโรคภัยต่างๆได้ด้วยค่ะ จากประวัติบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ถูกค้นพบโดยทหารชาวญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่คุมเฉลยศึกมาเพื่อสร้างทางรถไฟสายมรณะ และมาพบบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้โดยบังเอิญ และก็ได้สร้างบ่อซีเมนต์ไว้เพื่อลงไปแช่ตัวให้หายจากความเมื่อยล้า ปัจจุบันเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ถ้าเราขับรถมาจากทางตัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี มุ่งหน้าไปทางอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 323 ขับไปเรื่อยๆค่ะ ผ่านอำเภอไทรโยค จนกระทั่งให้สังเกตป้ายนะคะว่าหมู่บ้านกุยมั่ง แล้วก็จะมีป้ายบอกทางชัดเจนนะคะว่าบ่อน้ำพุร้อนหินดาด หลังจากนั้นก็จะเห็นทางเลี้ยวขวาเข้าไป มีป้ายใหญ่บอกชัดเจนเลยค่ะ บ่อน้ำพุร้อนหินดาด แล้วก็ขับผ่านหมู่บ้านเข้าไปเรื่อยๆ ไม่ไกลนักเราก็จะเห็นจุดที่เขาขายตั๋วเพื่อเข้าอุทยานแห่งชาตินะคะ เราก็จอดซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยค่ะ ราคาตั๋วจะมีแบ่งเป็น2ประเภท ชาวไทยและชาวต่างชาติราคาแตกต่างกันไป ชาวไทยนะคะ คนละ 20 บาทสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนเด็กคนละ 10 บาท ผู้สูงอายุคืออายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ไม่ต้องชำระเงินไม่ต้องซื้อบัตรใดๆทั้งสิ้น เข้าฟรีนะคะ ส่วนชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 60 บาท เด็ก 40 บาทค่ะ พอขับเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมีลานจอดรถกว้างขวางก็เลือกจอดได้เลย หลังจากนั้นก็เตรียมเสื้อผ้า เตรียมผ้าเช็ดตัวสำหรับที่จะไปอาบน้ำนะคะ เดินข้ามสะพานไป เมื่อเดินเข้าไปข้างในนะคะ เราข้ามสะพานไป เราก็จะเห็นบ่อน้ำพุ หรือบ่อน้ำแร่ที่มีน้ำเป็นสีฟ้าเลยนะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างจะมีตาน้ำอยู่ใต้ดิน และมีน้ำไหลตลอดทั้งปีค่ะ มีอุณหภูมิความร้อนของน้ำในบ่อประมาณ อยู่ระหว่างนะคะ 45-55 องศาเซลเซียส มีด้วยกันทั้งหมด 3 บ่อ ซึ่งแต่ละบ่อจะมีความร้อนที่แตกต่างกันออกไปค่ะ บ่อที่ 1 จะเป็นบ่อที่มีความร้อนที่สุด และยังเป็นบ่อที่มีความลึกที่สุดอีกด้วยค่ะ บ่อนี้สามารถลงไปแช่ได้ทั้งตัวแบบสบายๆเลยค่ะ หลายๆคนจึงลงไปแช่ตัวกันในบ่อนี้ เพราะความร้อนในบ่อสามารถช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้า และยังสามารถรักษาโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อได้อีกด้วยค่ะ บ่อที่ 2 บ่อนี้อยู่ติดกับบ่อที่ 1 แต่จะมีความร้อนไม่เท่าบ่อแรกนะคะ และมีความลึกน้อยกว่าบ่อที่ 1 บ่อนี้มีขอบปูนไว้ให้นั่งเอาเท้าลงไปแช่เพื่อความผ่อนคลายได้อีกด้วยค่ะ ส่วนบ่อที่ 3 เป็นบ่อเล็กๆสำหรับเด็กที่มีความร้อนน้อยที่สุดและไม่ลึก หรือใครที่ชอบแช่น้ำแร่แบบไม่ร้อนมากก็สามารถมาแช่ในบ่อเด็กนี้ได้ค่ะ นอกจากบ่อน้ำพุร้อนทั้ง 3 บ่อนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีห้องสำหรับแช่น้ำพุร้อน เป็นห้องส่วนตัวค่ะ ส่วนมากจะจัดไว้สำหรับพระสงฆ์ค่ะ ส่วนเคล็ดลับและวิธีการหรือขั้นตอนการแช่น้ำพุร้อน เริ่มจากเราเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ เตรียมเสื้อผ้าในชุดที่พวกเราพร้อมจะลงน้ำมันนะคะ หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปชำระล้างร่างกายทั้งหมดให้สะอาดก่อนค่ะ ล้างตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ โดยเขาจะมีห้องอาบน้ำมีห้องน้ำและก็มีฝักบัวที่อยู่กลางแจ้งให้พวกเราได้ชำระล้างร่างกายนะคะ หลังจากนั้นนะคะชำระร่างกายสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ไปที่บ่อน้ำพุร้อนเลยค่ะ โดยวิธีการลงไปแช่นะคะ ให้ไปแช่บ่อน้ำพุร้อนที่บ่อร้อนน้อยที่สุดก่อนนะคะ แช่ประมาณ 10-15 นาที หลังจากนั้นก็ย้ายไปบ่อน้ำพุที่ร้อนที่สุด แช่อีกประมาณ 10-15 นาที พอครบทั้ง2บ่อแล้วนะคะ ก็ย้ายไปแช่ตัวในลำธารที่เป็นน้ำเย็น ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเช่นเดียวกัน แต่การเริ่มต้นลงไปแช่ในบ่อน้ำพุร้อนบ่อที่1นี่นะคะ ให้เราเริ่มแช่จากเท้าไปก่อน คือเอาเท้าเอาขาจุ่มลงไปในน้ำพุร้อนก่อน เพื่อให้ร่างกายของเราปรับตัวนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆลงไปแช่ทั้งตัว แช่อยู่นาน 10-15 นาที ในบ่อที่1 บ่อที่ร้อนน้อยนะคะ พอครบ 10 หรือ 15 นาทีโดยประมาณแล้ว ก็ย้ายไปบ่อที่ร้อนมาก เป็นบ่อที่2 ก็ทำอีกเช่นเดียวกัน โดยประมาณ 10-15 นาทีเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็ลงไปแช่ในลำธาร ซึ่งเป็นบ่อน้ำเย็น ที่เป็นลำธารน้ำเย็นนะคะ แช่อีกประมาณ 10-15 นาทีเช่นเดียวกัน ก็ทำวนเวียนอยู่งี้ค่ะ ใครอยากทำหลายรอบทำกี่รอบก็แล้วแต่เวลาหรือแล้วแต่ความสะดวกหรือแล้วแต่อยากทำนะคะ ที่บ่อน้ำแร่หรือบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ อุณหภูมิน้ำร้อนที่ผิวดินอยู่ในช่วงระหว่าง 40-100 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิน้ำในบ่อแช่นี่ประมาณ 45-55 องศาเซลเซียส และเชื่อกันว่าการอาบน้ำแร่แช่น้ำพุร้อน มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีสรรพคุณในการรักษาและบรรเทาอาการของโรคต่างๆได้ เช่น บรรเทาอาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ เหน็บชา ไขข้อ ช่วยให้เลือดหมุนเวียนได้สะดวก ขยายหลอดเลือด ทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายดีขึ้น ช่วยในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนและกลูโคส ระหว่างเส้นเลือดฝอยและเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย ช่วยขยายรูขุมขน ช่วยให้ขับสิ่งอุดตันใต้ผิวหนัง ทำให้ผิวพรรณดูสดชื่นสดใสค่ะ ช่วยผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวย เป็นการลดความเครียดได้อย่างหนึ่งค่ะ และบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้นะคะ บ่อน้ำพุร้อนหินดาด อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลหินดาด อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี และบางท่านอาจจะกังวลใจนะคะว่าการลงแช่ในบ่อน้ำพุร้อนเนี่ย มันเป็นน้ำที่อยู่นิ่งๆนะคะ เรื่องความสะอาดจะเป็นยังไง เพราะว่าคนลงไปแช่เยอะเหลือเกินนะคะ ที่ทางอบต.หรือทางองค์การบริหารส่วนตำบลหินดาด เขาก็มีการรักษาความสะอาดอย่างเคร่งครัดค่ะ พร้อมรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ซึ่งในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวมาแช่น้ำพุร้อนเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่มีการรักษาความสะอาด มีการล้างบ่อ และดูแลเปลี่ยนน้ำ ถ่ายน้ำใหม่ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาค่ะ ส่วนการเดินทางไปยังบ่อน้ำพุร้อนหินดาดก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ตามที่คุณรตีบอกไปแล้วนะคะว่า ถ้าสมมติว่าเราขับรถมาจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี มุ่งหน้าไปทางอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ผ่านอำเภอไทรโยคไปนะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีป้ายบอกเองว่าบ่อน้ำพุร้อนหินดาด ก็ขับตามป้ายนั้นไปเรื่อยๆค่ะ หรือตั้ง GPS มาเลยนะคะ พิมพ์คำว่าบ่อน้ำพุร้อนหินดาด เท่านั้นเขาก็จะพาเราไปถึงบ่อน้ำพุร้อนหินดาดได้อย่างง่ายดาย หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 034 531 048 นะคะ ได้ฟังเรื่องราวและสรรพคุณของน้ำแร่และน้ำพุร้อนกันแล้ว ถ้าอยากจะไปนะคะ โดยเฉพาะถ้าเดินทางไปที่บ่อน้ำพุร้อนหินดาดแห่งนี้ เขาเปิดตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกา เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ส่วนค่าบำรุงอุทยานแห่งชาติ หรือค่าบำรุงสถานที่แห่งนี้ ถ้าเป็นคนไทยอายุ 60 ปีขึ้นไป เข้าฟรีไม่ต้องจ่ายค่าบำรุงใดๆทั้งสิ้น ถ้าใครอายุต่ำกว่า 60 ปีผู้ใหญ่ก็จ่ายไป 20 บาทค่ะ ส่วนเด็กก็ 10 บาท ถ้าเป็นชาวต่างชาติผู้ใหญ่ก็ 60 บาท เด็กชาวต่างชาติก็จ่ายไป 40 บาทนะคะ แล้วถ้าใครเข้าไปในบริเวณนี้ก่อนที่จะลงไปแช่ในน้ำพุร้อนตรงนี้ หรือลงไปแช่ในลำธารน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาตรงนี้ เมื่อยล้าอยากจะนวดผ่อนคลาย ที่อยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำพุร้อนก็จะมีสถานที่นวดแผนไทยแผนโบราณ ให้เราได้นวดผ่อนคลายด้วยนะคะ ที่นี่บ่อน้ำพุร้อนหินดาด บ้านกุยมั่ง ตำบลหินดาด อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ